ต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสครับ วันนี้นะครับตัวเกม Dead by Daylight ได้มีการอัปเดตใหม่หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นด่านใหม่ก็มีนะฮะ ตัวละครใหม่ก็มา รวมถึงตู้กาชาใหม่อย่างที่เห็นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับ รอบนี้เป็นชุดของตัว The Huntress และของเซอร์ก็เป็นเคท เดนสันนั่นเองนะครับ ฟรี สิบ เม็ดแรกนะฮะ มาดูว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ เกลือตั้งแต่หัววันเลยนะ ไปครับผมสิบเม็ดที่สองรอบที่สองครับ มาดูว่าได้อะไร โอ้ สีเงิน สีเงินสองอันครับผม รอบที่สามนะครับ มา รอบที่สามขอปาดหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ ได้สีเงินนะครับ อันหนึ่ง
Okay.
The Huntress ไม่นะครับ เป็นน้องเคส <laughs> รอบที่สี่นะครับ ปึ๊บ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  อื้อหือ เกลือล้วนๆเลยนะฮะ รอบที่ห้านะครับ ปึ๊บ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  อ้าว สีเงินมาอีกแล้วนะครับ The Huntress The Huntress ไหม โอ้โห รู้เรื่อง รอบที่หกเลยครับ ว่ายังไงฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อื้อหือ เกลือนะฮะ ป๊าบป๊าบ อุ้ย สีทอง สีทอง เฮ้ย เป็นตัว The Huntress นะครับ นี่ ปาขวานใส่หน้าไปหนึ่งที สีเงินก็ อื้อหือ รู้เรื่องเลยเคส <laughs> แปลว่าเราใช้หินไป หกสิบ ก้อนนะฮะ สำหรับตัว The Huntress สกินทอง เราก็ได้มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาละครับผม เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันต่อแบบยาวๆกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อที่จะเอาน้องเคสสกินทองนะ มา รอบที่หนึ่ง โอ้ สีเงินมาอีกแล้วนะครับ เป็นน้องเคสนะ <laughs> รอบที่สองนะครับ ปึ๊บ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  โอ้ เกลือ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ เกลืออีกแล้วนะครับผม ไม่มีสีเงินเลย อืม โอเค รอบที่สี่นะฮะ รอบที่สี่ ว่าอย่างไงครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ รอบที่ห้าครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วี่ไม่มานะฮะ เกลือติดต่อแบบนี้มันใจคอไม่ดีนะเฮ้ย รอบที่หกนะครับผม มารอบที่หกเหมือนกันหรือเปล่า มา ขอลุ้นหน่อย โอ้โห มาจริงๆซะด้วย โอ้โห มาคู่กับสีเงินเหมือนกันเลย เป็นน้องเคสแน่นอนนะครับ สกินทอง มาแล้วนะครับผม เป็น The Huntress หน่อยได้ไหมล่ะ สีเงินน่ะ โอเค รู้เรื่อง น้องเคส น้องเคสมากี่อันแล้วจนไม่ได้นับ สรุปว่าเราก็ใช้หินไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ก้อนนะครับ ได้สกินทองมาครอบครองทั้งสองสกิน แต่ว่าสกินเงินของตัว The Huntress นี่ผมไม่ได้นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราจากกันไปด้วยท่าโมริของตัว The Huntress เลยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.